บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ผู้บังคับบัญชาถามว่าคุณต้องการหรือไม่ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบกลับจ่าวหลิงจึงออกจากกลุ่มแชท จ่าวหลิงรู้ว่าคำพูดก่อนหน้านี้ของเธอคงไปกระทบประสาทอันละเอียดอ่อนของบางคน อย่างไรก็ตามจ้าวหลิงก็เชื่อว่าไม่มีใครโง่และเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะออกจากกลุ่มแน่นอนว่าไม่มีปุ่มออกจากกลุ่มเช่นกัน ผมสงสัยว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแผนจะทำอะไร เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วค้นหาและแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตก็เต็มไปด้วยข้อมูลภัยพิบัติเกี่ยวกับผี ในอดีตข้อมูลเหนือธรรมชาติใดๆจะถูกเคลียร์โดยแผนกตรวจสอบออนไลน์ทันทีเว้นแต่ว่าข้อมูลนั้นจะถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจน แต่คราวนี้วิดีโอรูปภาพและข้อความต่างๆปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่งหากอินเทอร์เน็ตไม่ปิดตัวลงก็ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้นี่คือกระแสหลักที่พุ่งพล่าน ในฐานะเมืองมหานครระดับนานาชาติความวุ่นวายครั้งก่อนของเมืองเซินนั้นมหาศาลมีคนตาบอดไม่มากนัก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมายแม้แต่ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าอย่างเหนียวแน่นที่สุดก็ยังต้องพบกับความพังทลายของโลกทัศน์ของตน เมื่อใกล้ค่ำจ่าวหลิงได้รับโทรศัพท์จากหลิวหยุนหยุน การตัดสินใจเบื้องต้นออกมาแล้วหลิวหยุนหยุนกล่าว พูดจ่าวหลิงพูดอย่างกระชับ อย่ายอมรับหรือปฏิเสธแต่อย่าแสร้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรหลิวหยุนหยุนอธิบายว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไม่ยอมรับเรื่องนี้ในนามของประเทศและจะไม่เผยแพร่เรื่องนี้ผ่านสื่อที่รัฐควบคุมพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีการเย็นชา การไม่แสร้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นหมายความว่าตอนนี้สาธารณชนสามารถพูดคุยกันได้อย่างอิสระและเราจะไม่ลบการกล่าวถึงทุกครั้งที่พบอีกต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเปิดเผยข้อมูลประจำตัวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและข้อมูลพื้นฐานอื่นๆให้กับข้าราชการพลเรือนระดับรากหญ้าในหน่วยงานอย่างเป็นทางการทุกคนทราบซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่มีเพียงผู้นำระดับเมืองและผู้คนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่ยอมรับ จ่าวหลิงคิดครู่หนึ่งและเข้าใจความหมายของแผนกที่เกี่ยวข้อง แนวทางที่เย็นชาเช่นนี้ถือว่าถูกต้องเพราะสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดความโกลาหลได้การปล่อยให้ประชาชนทั่วไปพูดคุยกันอย่างเสรีในขณะที่รัฐบาลยังคงนิ่งเฉยนั้นถือเป็นการกันกระแทก หากประเทศต่างๆยอมรับสิ่งนี้ก็จะไม่เพียงแต่เป็นการสั่นสะเทือนต่อโลกทัศน์ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นการสั่นสะเทือนต่อคนส่วนใหญ่ด้วย ดังนั้นคนธรรมดาทั่วไปก็จะค่อยๆยอมรับมันในที่สุด มีอะไรอีกไหมจ่าวหลิงยังคงถามต่อไป เรื่องคฤหาสน์นั้นมีอยู่แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังถามว่าอยากได้ไหมเสียงของหลิวหยุนหยุนแหบเล็กน้อย ฉันไม่ได้บอกเหรอว่าให้ปล่อยให้น้องสาวฉันตัดสินใจจ่าวหลิงพูดอย่างไม่มีความสุข เมื่อแปดปีที่แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ล่าเสือโคร่งตัวหนึ่งและเสือตัวนี้ก็สร้างคฤหาสน์ขึ้นภายในเขตรักษาพันธุ์แพนด้า ดูเผินๆเหมือนจะขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานคุ้มครองสัตว์ป่าเลยนะ หลังจากเสือตัวนั้นถูกล่าลงมาเดิมทีพวกเขาวางแผนที่จะรื้อมันทิ้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะมันมีค่าเกินไป คฤหาสน์หลังนี้มีมูลค่าประเมินไว้ราว หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ซึ่งเมื่อแปดปีก่อนมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ของตกแต่งมากมายในปัจจุบันยังไม่แพร่หลายนักถือว่าล้ำยุคไปมาก ถ้าสร้างตอนนี้ค่าใช้จ่ายคงเกิน สามหมื่น ล้านแน่ๆและถ้ารวมค่าคุณสมบัติพิเศษเข้าไปด้วยอาจสูงถึง ห้าหมื่น ล้าน ภายในมีศาลาระเบียงและหอคอยมากมายและทิวทัศน์ที่สวยงามต่างๆมากมายนับเป็นงานศิลปะที่แท้จริง พื้นที่ทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่น หมู่หรือประมาณ หกจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรหลิวหยุนหยุนพูดด้วยฟันที่กัดแน่น ฮึดฮัดจ่าวหลิงหายใจเข้าลึกๆและสูดลมหายใจเย็นๆมันใหญ่โตขนาดที่แม้จะเดินเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วเฉลี่ยของคนทั่วไปก็ยังต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการเดินไปข้างหนึ่ง ความตั้งใจของแผนกที่เกี่ยวข้องคือครั้งต่อไปที่คุณมีเพื่อนมาคุณสามารถมารวมตัวกันที่คฤหาสน์ได้เลย เมื่อได้ยินหลิวหยุนหยุนอธิบายต่อจ้าวหลิงก็สูดหายใจเข้าลึกส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่าลืมไปเถอะด้วยพื้นที่ขนาดนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆในแต่ละปีก็คงคิดเป็นหลายร้อยล้านเหรียญแล้วฉันไม่มีเงินพอที่จะอยู่ที่นั่นหรอก บทที่เจ็ดสิบสองน้องสาวของคุณกังวลเกี่ยวกับคุณมาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหวังว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวเผ่าเซี่ยคุณสามารถขายวัตถุดิบจากสวรรค์และสมบัติทางโลกเช่นลูกพีชจากภูเขาหัวกัวให้กับเราได้ เพื่อสิ่งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรับผิดชอบทุกอย่างในคฤหาสน์ไม่ว่าจะเป็นคนสวนรักษาความปลอดภัยสาธารณูปโภคและการบำรุงรักษาคุณรับผิดชอบแค่การอยู่อาศัยที่นั่นเท่านั้น เจ้าหลิงขัดขึ้นมาอย่ามาทำเหมือนว่าแกจะให้ฟรีๆนะของฟรีไม่มีจริงหรอกแกจะเอาอะไรไปจ่ายค่าลูกพีชของวิเศษและสมบัติทางโลกที่แกอยากได้ล่ะ หลิวหยุนหยุนสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวว่าเราจะจัดกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หนึ่งพัน นายพ่อครัวประจำร้านอาหารหลักแปดแห่งและคนสวนให้เพียงพอไม่ต้องกังวลอะไรเลยพื้นที่คฤหาสน์จะถูกกำหนดให้เป็นเขตหวงห้ามทางทหารเพื่อปิดกั้นประชาชนทั่วไป คุณสามารถกำหนดพื้นที่จำกัดให้กับพวกมันได้และพวกมันจะไม่ก้าวเท้าเข้ามาโดยเด็ดขาด ถ้าไม่ไว้ใจทีมส่วนตัวก็หาทีมของตัวเองได้แต่สุดท้ายก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าใครจะอยู่และใครจะออกไปรวมถึงคนที่เราจะส่งไปคำพูดของคุณถือเป็นที่สิ้นสุด ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเสนอได้เท่านี้คุณยังสามารถยื่นคำขออื่นๆได้ตราบใดที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถตอบสนองคำขอเหล่านั้นได้ ลิวยุนยุนไม่ได้ระบุคำขอของเธอก่อนแต่เธออธิบายก่อนว่าแผนกที่เกี่ยวข้องมีข้อเสนออะไรบ้าง จิตใจของเจ้าหลิงวิ่งพล่านและเธอพูดอย่างไม่แยแสว่าช่างเป็นแผนที่ดีจริงๆคุณรู้ว่าฉันไม่สนใจอะไรก็ตามที่คุณมี ด้วยจุดอ่อนของฉันที่ไม่เคยได้รับความโปรดปรานจากใครฉันจะมอบสิ่งตอบแทนให้คุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่ท่านต้องการคือวัตถุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกข้าเข้าใจข้าจะใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อตอบแทนท่านอย่างแน่นอนเพราะเงินน้อยนิดของข้าเทียบไม่ได้กับประเทศชาติเลย เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรับมันด้วยความสบายใจและฉันจะให้มันโดยไม่สนใจนั่นคือตอนที่คุณจะได้กำไรมหาศาล ความคิดปรารถนาแบบนี้ต้องได้รับการปรุงแต่งโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของแผนกที่เกี่ยวข้อง ขั้นแรกให้ประกาศมูลค่าคฤหาสน์จากนั้นจึงประกาศมูลค่าอาหารเครื่องดื่มที่พักและอื่นๆของทีม โดยสรุปแล้วมูลค่าที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ถูกกำหนดให้กับเจ้าลิ่งโดยใช้ผลประโยชน์ของเธอ วัตถุสวรรค์และสมบัติทางโลกนั้นประเมินค่าไม่ได้แต่พวกเขากลับเชื่อว่าเจ้าหลิงมีมากมายหลังจากนั้นเจ้าหลิงก็บอกว่าเธอมีแพลตฟอร์มหมื่นอาณาจักร แบบนี้ก็แทบจะได้อะไรบางอย่างมาฟรีๆเลย เพราะคฤหาสน์หลังนั้นไม่มีใครอยู่อาศัยมานานถึงแปดปีนั่นหมายความว่ามันเป็นช้างเผือก ข้าราชการชั้นสูงไม่กล้าอาศัยอยู่ที่นั่นและข้าราชการชั้นต่ำก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะอาศัยอยู่ที่นั่น การปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นยังต้องมีการบำรุงรักษาซึ่งมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วตอนนี้แค่เพิ่มค่าใช้จ่ายอีกนิดหน่อยเท่านั้น หลิวหยุนหยุนเงียบไป ฉันกลัวที่สุดว่าจะถูกปฏิบัติเหมือนพี่เลี้ยงเด็กหรือตู้ เอ ที เอ็ม ฉันหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าใจขอบเขตที่เหมาะสมและไม่ทำให้ฉันโกรธ เมื่อคุณมาที่นี่ทีหลังเอาลูกพีชสามสิบลูกไปก่อนแล้วเราจะมาคุยเรื่องในอนาคตกันทีหลัง อ้อแล้วฉันก็สนใจรถสปอร์ตกับอะไรพวกนั้นด้วยเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมล่ะจ่าวหลิงพูดอย่างไม่ใส่ใจ มีช่วงเงียบไปสองสามวินาทีที่ปลายสายอีกด้านจากนั้นหลิวหยุนหยุนก็พูดว่าคฤหาสน์ใหญ่โตเช่นนี้ย่อมต้องมีรถยนต์หลายคัน แม้คำพูดจะไม่ชัดเจนแต่ทุกคนก็เข้าใจ เอาล่ะแล้วมีอะไรอีกไหมจ่าวหลิงถาม น้องสาวของคุณเป็นห่วงคุณมากหลิวหยุนหยุนกล่าว รู้แล้วงั้นพอได้ลูกพีชแล้วอย่ากลับไปห้องเช่าร่วมคืนนี้นะบอกที่อยู่มา ตกลงหลิวหยุนหยุนกล่าว งั้นคุณมาเอามันมาฉันจะวางไว้บนเตียงให้แล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ด้วย เนื่องจากเธอหยิบยกเรื่องส่วนตัวขึ้นมาพูดนั่นหมายความว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีเจ้าหลิงวางสายทันทีหลังจากพูดจบ เจ้าหลิงวางโทรศัพท์ลงแล้วพึมพำว่าการรับมือกับผู้บังคับบัญชามันเหนื่อยมากทุกย่างก้าวคือการคำนวณฉันจะถือว่ามันเป็นการทำความดี ทุกคนมีความพึ่งพากันไม่ว่าจะในกลุ่มหรือในโลกนี้ คำเตือนและเตือนใจของเจ้าหลิงคือการบอกผู้บังคับบัญชาไม่ให้ปฏิบัติกับเธอเหมือนคนโง่ หากเธอเต็มใจที่จะช่วยนั่นก็เป็นทางเลือกของเธอแต่การถูกหลอกนั้นให้ความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์อย่างยิ่ง ดังคำกล่าวของซุนหงอคงที่ว่าผู้แข็งแกร่งอาจไม่สนใจแต่ผู้ที่อ่อนแอไม่อาจละเลยได้คนเนรคุณไม่เป็นที่ต้อนรับทุกที่ บทที่เจ็ดสิบสามฉันจะสะกิดเธอกลับเข้ามาสิ ในปักกิ่งมีอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเจ้าหลิงปรากฏตัวอยู่ในตรอกใกล้ๆ แม้ว่าเจ้าลิ่งจะไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนแต่เธอก็สามารถใช้แผนที่ถนนแบบสามมิติและค้นหารูปภาพบริเวณใกล้เคียงทางออนไลน์เพื่อระบุตำแหน่งได้ เดิมที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าดังนั้นไม่มีใครหยุดเจ้าหลิงได้ มืดสนิทแล้วไฟเปิดอยู่ทั่วห้องเธอไม่เจอใครมากนักมีเพียงป้าที่ประตูเท่านั้นที่มองเธอ เมื่อมาถึงห้องเลขที่ที่หลิวหยุนให้ไว้กับเธอเจ้าหลิงลังเลเล็กน้อยก่อนจะกดกริ่งประตู ขณะที่เจ้าหลิงกำลังสงสัยว่าเจ้าโหยหลินไม่อยู่บ้านก็มีเสียงเบาๆดังมาจากหลังประตูใครเดี๋ยว เสียงนี้เป็นเสียงของเจ้าโหยหลิน สองสามนาทีต่อมาผู้หญิงผมยาวเปียกน้ำพันผ้าขนหนูอาบน้ำจับมุมหนึ่งของผ้าขนหนูด้วยมือข้างหนึ่งเปิดประตูและมองออกไป คุณ เจ้าหลิงหันกลับมาอย่างรวดเร็วและพูดอย่างโกรธเคืองว่านั่นมันพฤติกรรมแบบไหนกันนะสำหรับสาวน้อย เมื่อเจ้าโยหลินเปิดประตูเธอก็เห็นร่างเตี้ยๆคล้ายโลลิ ชั่วขณะหนึ่งสมองของเธอไม่ตอบสนองเลย เธอกำลังจะถามว่าอีกคนเป็นใครทันใดนั้นโลลิคนนี้ก็หันหลังกลับและดูเธอด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอย่างยิ่งแต่ก็เชยเกินไปด้วยเช่นกัน ทันทีหลังจากนั้นเธอได้กลิ่นหอมที่เข้มข้นแต่ไม่ฉุนเลย เมื่อรวมกับเสียงเด็กๆนั้นเธอจึงรู้ทันทีว่าผู้นั้นคือใคร ในทันใดนั้นเจ้ายูหลินก็รู้สึกถึงความสุขอันไร้ขอบเขตที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของเธอ พี่ชาย ไม่นานพี่สาวเข้ามาเร็วๆสิ จ้าวยูลินโน้มตัวออกไปจับมือเล็กๆของจ้าวหลิงดึงจ้าวหลิงเข้าไปในประตู จากนั้นจึงปิดประตู จ้าวหลิงสะบัดมือของจ้าวยูลินออกใบหน้าเล็กๆของเธอเคร่งขรึมมองไปทางอื่นและพูดอย่างโกรธเคืองด้วยน้ำเสียงเด็กๆแต่ดูร้ายว่าคุณรู้ไหมว่าใครกำลังเคาะประตู เปิดประตูแต่งตัวแบบนั้นแล้วถ้ามีผู้ชายเข้ามาจะเป็นยังไงนะ คุณยังเป็นคนดีอยู่ไหม เจ้าโหยหลินรู้สึกกระวนกระวายใจกับคำดูดาวนั้นมากจนเธอต้องรออยู่ครู่หนึ่งกว่าจะตอบกลับได้ เธอปิดปากหัวเราะเบาๆ พี่ชายที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์เฉพาะสำหรับผู้หญิงโสด ผู้ชายเข้าไม่ได้นะ แม้แต่ตอนเช่าสัญญาก็ระบุว่าถ้าพบใครพาผู้ชายเข้ามา พวกเขาไม่เพียงแต่จะถูกไล่ออกทันทีโดยไม่ได้รับเงินมัดจำคืน แต่ยังต้องชดใช้ค่าเสียหายทางอารมณ์แก่ผู้เช่ารายอื่นด้วย แล้วฉันเข้าไปได้ยังไง จ้าวหลิงโต้กลับ คุณคิดอย่างไร จ้าวโย่หลินถามกลับด้วยความขบขัน เออ จ้าวหลิงตระหนักได้โดยไม่พูดออกมา ถึงอย่างนั้นคุณก็ไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ จ้าวหลิงกล่าวอย่างเข้มงวด โอ้ ฉันไม่สนใจหรอก ทำไมเธอถึงสนใจล่ะมามามา จ้าวยูลินดึงจ้าวหลิงอีกครั้งเดินข้ามห้องนั่งเล่นเล็กๆออกไปสองสามก้าววางจ้าวหลิงลงบนโซฟาดวงตาของเธอเป็นประกายตรวจดูเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า คุณกำลังมองอะไรอยู่ จ้าวหลิงถูกบังคับให้มองไปที่จ้าวยูลินใบหน้าเล็กๆของเธอแดงเล็กน้อยและถามอย่างเคอะเขิน สาเหตุหลักเป็นเพราะว่าเจ้ายูลินอยู่ใกล้เกินไป ตอนที่เจ้าหลิงออกจากบ้านไปตอนนั้นเจ้าโหยลินเพิ่งเรียนจบมัธยมปลาย เสื้อผ้าที่ใส่ในชีวิตประจำวันของเธอค่อนข้างเรียบร้อยเจ้าหลิงไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน เจ้ายูลินสังเกตเห็นสายตาที่ไม่สบายใจของเจ้าหลิงจึงก้มลงมองตัวเอง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงข้างๆเธอและพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าคุณอิจฉาเหรอ อะไรนะ จ้าวหลิงรู้สึกประหลาดใจ สายตาของเจ้าโหยหลินจับจ้องไปที่ส่วนหนึ่งของเจ้าหลิงก่อนจะเบิกตากว้างขึ้น เธอใช้นิ้วจิ้มเบาๆแล้วพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่มันเรื่องจริงเหรอ เจ้าหลิงปิดมันไว้โดยสัญชาตญาณความรู้สึกคันยิบทำให้ใบหน้าเล็กๆของเธอแดงก่ำเป็นครั้งแรกอย่างควบคุมไม่ได้ น้องชายของคุณไม่ได้โรคจิตขนาดนั้น และอย่าแตะต้องฉัน จ้าวหลิงพูดอย่างโกรธเคือง เจ้าโหยหลินตอบโต้และหัวเราะเบาๆ ฉันจะสะกิดคุณกลับไปกันเถอะ ฉันคิดว่าคุณบ้าไปแล้ว ฉันจะไปแล้ว จ้าวหลิงขมวดคิ้ว ไม่ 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 เจ้ายูลินคว้าข้อมือของเจ้าหลิง ลูบมือเล็กๆของเจ้าหลิงแล้วพูดว่า มันเป็นเรื่องปกติมากระหว่างสาวๆ อย่าทำเป็นเรื่องใหญ่สิ ในใจของฉันพี่สาวคุณเป็นญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของฉัน บทที่เจ็ดสิบสี่ คุณไม่ใช่บรอคอนใช่ไหม จ้าวหลิงก้มหัวลงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า แต่ฉันไม่ใช่ฉันหมายถึงฉันเป็นพี่ชายของคุณอย่างน้อยฉันก็เคยเป็น ตอนนี้เธอเป็นน้องสาวของฉันแล้ว เจ้ายูหลินพูดอย่างเป็นธรรมชาติ งั้นคุณอย่าคิดนะคิดสิ จ้าวหลิงไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร เจ้าโหยหลินตบมือเล็กๆของเจ้าหลิงเบาๆแล้วพูดว่า พี่สาวฉันเข้าใจสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่นะ แน่นอนว่าฉันไม่ใช่เธอดังนั้นฉันจึงไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เพราะเหตุผลส่วนตัวของคุณนะ หากคุณไม่สนใจฉันน้องสาวของคุณหรือแม่กับพ่อคุณก็แค่แกล้งหายตัวไปก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแม้ว่าเราจะได้พบกันโดยบังเอิญสักวันหนึ่ง ฉันก็ไม่กล้าที่จะยอมรับคุณ จ้าวหลิงเงียบไป พี่สาวกินข้าวเย็นหรือยัง จ้าวยูหลินถาม ฉันกินแล้ว แม้ว่าจ้าวหลิงจะไม่ได้กินข้าวแต่จิตใจของเธอก็สับสนวุ่นวาย และเธอไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะกินข้าว พี่สาวเราไม่ได้นอนด้วยกันมากี่ปีแล้ว จ้าวยูหลินถามอีกครั้ง สิบ ประมาณสิบสองปี จ้าวหลิงลังเลไม่รู้ว่าทำไมจ้าวยูหลินถึงถามเช่นนี้ เจ้าโหยหลินปิดปากในตายิ้มกริ่มก่อนจะหัวเราะเบาๆ อืมตอนนั้นเธอนี่โง่จริงๆเลยนะ พ่อกับแม่ไม่ยอมให้เธอนอนกับฉันอีกแล้ว แถมยังเอาเตียงมาปูให้ในโรงเก็บฟืนอีกต่างหาก เธอร้องไห้กรีดร้องอยู่ครึ่งคืนเลย เออเมื่อก่อนฉันโง่มาก จ้าวหลิงเกาหัวใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเขินอาย ฉันรู้ว่าเมื่อก่อนนั้นไม่มีโทรศัพท์หรืออะไรเลย เด็กๆทุกคนล้วนบริสุทธิ์มาก จริงๆแล้ววันนั้นแม่บอกฉันเป็นการส่วนตัวว่าฉันไม่สามารถนอนกับเธอได้อีกต่อไปแล้ว และฉันก็ไม่เข้าใจเช่นกัน จากนั้นแม่ก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฉันฟังมากมาย และตอนนั้นฉันถึงเข้าใจ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมันต่างกันนะ คุณพ่อคุณแม่กลัวว่าวันหนึ่งจะต้องส่งเธอไปหาหมอกระดูก เลยต้องแยกเราออกจากกันฮ่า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 เจ้าโหยหลินเริ่มหัวเราะขณะพูด เออ จ้าวหลิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะพูดอะไร ถ้าบ้านของเราไม่ได้ถูกทุบทิ้งในเวลาไม่ถึงสองปีและคุณมีห้องเป็นของตัวเองใครจะรู้คุณอาจจะอาศัยอยู่ในโรงเก็บไม้จนเรียนจบมัธยมปลายก็ได้เจ้าโหยหลินหัวเราะอีกครั้ง เจ้าหลิงพูดไม่ออก เจ้ายูหลินเอื้อมมือออกไปกอดร่างเล็กของเจ้าหลิงแล้วพูดว่าตอนนี้เราจะนอนด้วยกันได้อีกครั้งแล้ว เด็กบ้าปล่อยนะเธอไม่ใช่บรอคอนใช่ไหมสีหน้าของเจ้าหลิงเริ่มมืดมนลง ถ้าคุณเริ่มออกเดทตั้งแต่ตอนนั้นคุณอาจจะทิ้งหลานชายหลานสาวหรืออะไรทำนองนั้นไว้ให้ฉันก็ได้ ไร้สาระฉันบริสุทธิ์มากในตอนนั้นเข้าใจไหมเจ้าหลิงสาปแช่ง เจ้าโหยหลินกล่าวว่าในฐานะน้องสาวของเจ้าข้าอยากให้เจ้าคุ้นเคยกับตัวตนที่แท้จริงของการเป็นผู้หญิงเสียทีเมื่อเจ้ามีหลานชายหรือหลานสาวข้าในฐานะน้องสาวของเจ้าก็จะโล่งใจ ฉันแค่กลัวว่าใจเธอจะปรับตัวไม่ได้และถ้าเธอพาแฟนกลับบ้านพ่อกับแม่คงจะรับไม่ได้จริงๆ ใบหน้าของเจ้าหลิงพังทลายลงเธอยอมรับชะตากรรมของตัวเองโดยสมบูรณ์ ขีด เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเธอรู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันมีความอบอุ่นอยู่ข้างใบหน้าของเธอ เจ้าหลิงเงยหน้าขึ้นและพบว่าเธอถูกกอดโดยเจ้ายูหลินโดยไม่พูดอะไร อย่างที่คาดไว้คุณไม่สามารถให้อะไรได้แม้แต่น้อยเมื่อคุณให้อะไรไปสักนิ้วหนึ่งคุณจะถูกผลักไปทีละนิ้ว หลังจากครุ่นคิดเจ้าหลิงก็เอาใบหน้าเล็กๆพิงกับความอบอุ่นเพราะเธออเนกกายพิงมันมาทั้งคืน เมื่อคืนนี้ถ้าเจ้าหลิงไม่หยุดเธออย่างแข็งกร้าวทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ เจ้าหลิงรู้สึกเสมอว่าเจ้ายูหลินมีนิสัยซาดิสเล็กน้อย ขณะที่เจ้าหลิงอเนกกายไปด้านหลังริมฝีปากของเจ้าโหยหลินก็ยกยิ้มขึ้นเธอเปิดตาขึ้นและแอบมองที่หัวของเจ้าหลิง จริงๆแล้วเจ้าโหยหลินตื่นเช้ากว่านั้นมากท่าทางนี้เธอตั้งใจทำ แม้ว่าการคิดว่าเจ้าหลิงเคยเป็นพี่ชายของเธอจะทำให้เธอรู้สึกเขินอายเล็กน้อยภายใน เพื่อให้เจ้าหลิงยอมรับสถานะปัจจุบันของเธอในฐานะน้องสาวเจ้ายูหลินรู้สึกว่ามันคุ้มค่า หลังจากสัมผัสตัวเจ้าหลิงที่นุ่มนวลและตัวเล็กอย่างระมัดระวังสักพักเจ้ายูหลินก็แสร้งทำเป็นตื่นเองตามธรรมชาติจากนั้นก็ลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าและออกไป เจ้ายูหลินรู้ว่าถ้าเธอไม่แกล้งตื่นแล้วออกไปเจ้าหลิงก็จะไม่ตื่นอย่างแน่นอน บทที่เจ็ดสิบห้ามันเป็นเพียงแผนการ ปลหนังสือเล่มนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันเป็นครั้งแรกทำไมโลกของดูโพถึงมีสามสิบหกดาวในขณะที่ปันปูมีเพียงครึ่งเดียวของสามสิบเจ็ดดาวผู้เขียนจะเปิดบทแยกต่างหากเพื่ออธิบายในภายหลัง ขีด ครึ่งชั่วโมงต่อมาเจ้าโหยหลินแกล้งเรียกเจ้าหลิงให้ลุกขึ้นมากินข้าวที่โต๊ะอาหารเจ้าโหยหลินเอ่ยว่าพี่สาวอยู่กับฉันอีกสักสองสามวันนะ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ใบหน้าของเจ้าหลิงเต็มไปด้วยความสงสัย ไม่มีทางสายตาของเจ้ายูหลินมองไปรอบๆเจ้าหลิงชี้ไปที่เธอแล้วพูดว่าเธอโกหกไม่ได้ตาของเธอจะกวาดมองไปรอบๆทุกครั้งที่เธอโกหก ไอไอเจ้าโหยหลินไอสองครั้งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่สาวทำไมตอนนั้นถึงหนีออกจากบ้านล่ะตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ตัวเลยเราแค่คิดว่าเธอเข้าสู่ช่วงต่อต้านแล้วจริงๆ พ่อยังถือไม้หามและด่าว่าเขาจะหักขาเธอเมื่อเธอกลับมา หลังจากนั้นเธอก็หายไปหนึ่งวันแล้วก็หายไปสองวันพ่อกับแม่ทะเลาะกันใหญ่พ่อก็เงียบไป จากนั้นพ่อก็ค้นหาทีละบ้านไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เคยชอบไปหรือบ้านญาติญาติเขาก็ค้นหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากนั้นครอบครัวจึงโทรแจ้งตำรวจ แต่พอเขามาลงทะเบียนแล้วบอกให้รอข่าวก็ไม่มีข่าวอะไรอีกเลย ในเวลานั้นคุณพ่อเลิกทำงานในฟาร์มและไปที่กรมบังคับใช้กฎหมายทุกวันเพียงเพื่อจะได้ยินข่าวคราวของคุณโดยเร็วที่สุด จนเมื่อได้รับเงินที่คุณส่งกลับบ้านคุณพ่อก็กระโดดขึ้นและด่าว่าจะไม่รับคุณเข้าบ้าน จากนั้นแม่ก็กอดฉันร้องไห้และพูดว่าคุณคงเคยได้ยินพวกเขาพูดว่าพวกเขาไม่สามารถเลี้ยงลูกสองคนได้และฉันก็ไม่สามารถเรียนหนังสือได้ จริงๆแล้วพ่อกับแม่ไม่ได้แต่เงินที่คุณส่งกลับบ้านแม้แต่เซนเดียวพวกท่านเปิดการ์ดให้คุณโดยเฉพาะและเก็บมันไว้พวกท่านยังมีเงินพอที่จะส่งฉันเรียนมหาวิทยาลัยคนเดียวได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันสาบานว่าจะเรียนให้หนักหางานดีๆหลังจากเรียนจบหาเงินเยอะๆและช่วยคุณหาเงินค่าสินสอดเพื่อแต่งงานกับพี่สะใภ้ที่สวย พี่สาวฉันรู้นะว่าตอนนี้คุณรวยมาก ฉันได้ยินมาจากหยุนยุนว่าเงินเดือนของคุณสูงมากและอีกอย่างฉันได้ยินมาเมื่อครั้งที่แล้วด้วย แต่ฉันยังอยากจะพูดว่าฉันอยากใช้เงินที่หามาได้ซื้อเสื้อผ้าให้คุณนะพี่สาวจมูกของเจ้าหลิงระคายเคืองและเธอก็พยักหน้าพึมพำว่าโอเคหนึ่งชั่วโมงต่อมาเจ้าหลิงไม่รู้สึกถึงอารมณ์ใดๆเลยแม้แต่น้อยหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหงุดหงิดอย่างที่สุด ตอนนี้เธอมีเครื่องประดับติดผมหลายอย่างเช่นกิ๊บติดผมรูปโบ ผมยาวตามธรรมชาติของเธอก็ได้รับการจัดแต่งอย่างเรียบง่ายเช่นกัน ภายใต้การรัดของกิ๊บติดผมการแบ่งผมของเธอจึงชัดเจน เธอสวมชุดเดรสสีชมพูสุดน่ารักถุงน่องสีขาวที่ยาวถึงใต้เข่าเล็กน้อยและรองเท้าส้นตึกสีดำสุดน่ารัก ด้ายสีแดงที่พันหลายรอบโดยเจ้าโยหลินอยู่ที่ข้อมือขวาของเธอประดับด้วยเครื่องประดับและเซียวหลิงตัง บนหลังของเธอมีกระเป๋าสีชมพูเล็กๆรูปปิกาจู ขณะที่มองดูเจ้าหยูหลินที่กำลังเดินกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้นพร้อมกับถือถุงหลายใบไว้ข้างหน้าเจ้าหลิงก็เกือบจะร้องไห้ออกมาเธอกัดฟันและพึมพำในใจว่ามันเป็นกับดักทั้งหมด เจ้าหลิงถูกหลอกโดยเจ้ายูลินในตอนแรกคำพูดไม่กี่คำทำให้เจ้าหลิงสะเทือนใจจากนั้นระหว่างทางเธอซื้อเชือกและมอบให้กับเธอและยังซื้อกระเป๋าปิกาจูด้วยแต่ไม่ได้มอบให้กับเธอทำให้เจ้าหลิงคิดว่ามันเป็นของเธอเอง เธอยังบอกอีกว่าผมที่ยาวสยายของเจ้าหลิงสามารถบดบังการมองเห็นของเธอจากลมได้อย่างง่ายดายดังนั้นเธอจึงพาเธอไปซื้อกิ๊บติดผม เจ้าหลิงไม่ได้เห็นกิ๊บติดผมเลยก่อนที่มันจะถูกติดลงบนหัวของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ซื้อรองเท้า แล้วก็เสื้อผ้าณจุดนี้เองที่เจ้าหลิงตระหนักได้ว่าเธอถูกหลอกและเมื่อเธอพยายามขัดขืนอย่างแรงเจ้ายูหลินก็จ้องมองเจ้าหลิงด้วยท่าทางที่กล่าวว่าถ้าเธอไม่ทำฉันจะร้องไห้ เธอได้ยอมไปแบบนั้นและจบลงด้วยรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าหลิงสวมกระโปรงและเธอก็รู้สึกราวกับว่ามีผ้าบางชั้นหนึ่งคลุมตัวเธอไว้มันว่างเปล่าและไม่สบายอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามในกระจกห้องลองเสื้อของร้านเธอกลับดูสวยมากแม้จะดูมากเกินไปก็ตามซึ่งเห็นได้จากสายตาที่อิจฉาริษยาและร้อนแรงของพนักงานขายหญิงซึ่งตัวเธอเองก็ดูน่าดึงดูดใจมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าหลิงไม่คุ้นเคยกับมันจริงๆมันรู้สึกเหมือนไม่ได้สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมแต่กลับสวมเพียงชิ้นผ้าแทน จากนั้นเจ้ายูลินก็ซื้อเสื้อผ้าไซส์เดียวกันอีกประมาณสี่หรือห้าชุดจากร้านนั้น และไม่สนใจสายตาอันเกรี้ยวกราดของเจ้าหลิงเธอซื้อเพียงกระโปรงเท่านั้นซึ่งต่างกันแค่ความยาวสีและสไตล์เท่านั้น เสื้อผ้าผู้หญิงมีให้เลือกมากมาย เจ้าหลิงสาบานในใจว่าทันทีที่เธอออกไปจากสายตาของเจ้ายูลินสิ่งของที่ยุ่งวุ่นวายทั้งหมดเหล่านี้จะถูกโยนทิ้งไปทันที บทที่เจ็ดสิบหกไม่อาจล่วงเกินไม่อาจล่วงเกิน เมื่อมองดูตัวเองในกระจกบานใหญ่ของตู้เสื้อผ้าเจ้าหลิงก็ดึงชายกระโปรงครึ่งตัวของเธอออกและหันตัวเล็กน้อยรู้สึกเย็นสบายเล็กน้อยแล้วพึมพำกับตัวเองว่าฉันคิดว่าฉันเข้าใจนิดหน่อย เจ้าหลิงถูกเจ้ายูลินกักขังโดยใช้กำลังเป็นเวลาหลายวันและสามวันต่อมาเธอก็กลับไปที่บ้านพักของเธอที่บริษัททำความสะอาด ในอดีตเมื่อเจ้าหลิงสวมเสื้อผ้าผู้หญิงความตั้งใจเดิมของเธอคือเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนอื่นรู้สึกแปลกและเสื้อผ้าของผู้ชายก็จะดูว่างเปล่าและน่าเกลียดบนตัวเธอ แต่สิ่งอื่นๆก็เป็นแบบสบายๆมากกว่าเช่นเธอไม่สนใจเรื่องผมหรือการแต่งหน้าซึ่งเป็นนิสัยที่พบได้บ่อยในทอมบอยหรือผู้ชาย ในความคิดของเจ้าหลิงก่อนหน้านี้ผู้หญิงแต่งตัวเพื่อให้คนอื่นเห็นแต่พวกเธอไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้การใช้เวลาทั้งวันส่องกระจกนั่นไม่ใช่การหลงตัวเองเหรอ แต่ในตอนนี้เจ้าหลิงรู้สึกว่าเหตุผลที่ผู้หญิงพยายามแต่งตัวมากมายก็เพื่อให้ตัวเองได้เห็นจริงๆและไม่เกี่ยวอะไรกับผู้ชายเลย ส่วนเวลาที่เราส่องกระจกแต่ละวันนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ผมจะไม่มีวันเขียนให้ตัวละครทั้งสองตัวนี้มาคู่
ฉันแพ้ เมื่อนึกถึงการโอ้อวดของเธอที่โยนสิ่งของที่เจ้าโยลินซื้อให้เธอไปก่อนจะจากไปโดยหวังว่าจะได้รับความสุขจากการแก้แค้นเธอกลับได้รับรอยยิ้มที่รู้ใจของเจ้าโยลินแทนและเจ้าหลิงก็ท้อถอยทันที ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเจ้ายูลินพา เจ้าหลิงไปยังร้านค้าและคลับสำหรับผู้หญิงหลายแห่งและเธอได้เห็นสถานที่หลายแห่งที่ผู้หญิงมารวมตัวกันและไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้า จินตนาการเกี่ยวกับผู้หญิงของเจ้าหลิงก่อนหน้านี้พังทลายลงโดยตรง ขณะนี้เจ้าหลิงรู้สึกว่าผู้หญิงก็เป็นมนุษย์เหมือนกันและไม่มีความแตกต่างพื้นฐานในพฤติกรรมระหว่างพวกเธอกับผู้ชายเพียงแค่มีลำดับความสำคัญที่ต่างกัน ดูเหมือนว่าผู้หญิงทั้งโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วจินตนาการอันงดงามก็หายไปเหลือเพียงความเป็นจริง ผู้หญิงที่มารวมตัวกันมักชอบที่จะพูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามของตนเองในขณะที่ผู้ชายที่มารวมตัวกันมักชอบที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกลไกและแสดงความอิจฉาริษยาต่อเพศเดียวกันมากกว่าแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเขาทั้งหมดชอบที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเพศตรงข้าม อย่างไรก็ตามหากความรู้สึกที่มีต่อเพศเดียวกันไม่ใช่ความหึงหวงแต่เป็นความรักใคร่การแสดงความรู้สึกดังกล่าวย่อมมีความใกล้ชิดกันมากกว่าระหว่างผู้ชายถึงร้อยเท่า และมันเปิดเผยอย่างสมบูรณ์รุนแรงมากและมีสีสันมากกว่าระหว่างผู้ชายมาก แท้จริงแล้วผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถในการปลอมตัวมากที่สุดในโลก คุณไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตที่น่ารักและนุ่มนวลที่ไม่สามารถบิดฝาขวดเปิดได้เมื่ออยู่ตามลำพังจะเป็นอย่างไร สิ่งมีชีวิตที่เลือดออกเป็นเวลาหลายวันในแต่ละเดือนและไม่ตายนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกมันมีรูปร่างหน้าตาที่หลอกลวงซึ่งดูเหมือนจะขาดพลังโจมตีใดๆระดับความน่ากลัวของพวกมันเพิ่มขึ้นอีกหลายระดับ หลังจากโพสท่าและแสดงอารมณ์ต่างๆหน้ากระจกชื่นชมตัวเองและถ่ายเซลฟี่มากกว่า ยี่สิบ รูปและบันทึกไว้ในอัลบั้มภาพออนไลน์ของซอฟต์แวร์แชทของเธอ จาวหลิงยังคงต้องการมากขึ้นเธอเดินไปที่เตียงนั่งลงและเข้าไปในกลุ่มแชทที่เธอไม่ได้เข้ามาสามวันแล้ว ก่อนหน้านี้จาวหลิงได้คำนวณคร่าวๆไว้ว่าเมื่อเธอออฟไลน์อัตราส่วนกับกลุ่มแชทจะยาวขึ้น เธอไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของจิตวิญญาณกลุ่มหรือไม่แต่คร่าวๆแล้วเมื่อเจ้าลิงออฟไลน์เป็นเวลาหนึ่งวันเวลาของกลุ่มจะผ่านไปประมาณสามวัน แม้อัตราส่วนเวลาจะไม่มากแต่ก็ทำให้เจ้าลิงผ่านช่วงเวลาว่างเปล่าอันเงียบสงบในกลุ่มได้อย่างง่ายดาย กล่าวอีกนัยหนึ่งครั้งนี้เธอไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเวลาสิบวันเวลาของกลุ่มเลย ขีด ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็งรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมหมอนี่สิ้นหวังจริงๆโชคกับปัญญาของเธอมันติดลบหมดสิ้นแล้วแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังสงสัยว่าเธอได้โอกาสแบบนี้มาได้ยังไง ธิดาตระกูลกูไม่อาจล่วงเกินได้ไม่อาจล่วงเกินได้ ซอมบี้ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์รัศมีลดสติปัญญาทรงพลังขนาดนั้นจริงเหรอสงสัยจังว่ามันจะใช้ได้กับซอมบี้ไร้วิญญาณอย่างฉันหรือเปล่านะ ไทชูเต้าจูพวกเจ้ากำลังพูดถึงอะไรกันรัศมีลดสติปัญญาอะไรกัน ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็งว้าวนึกว่าเจ้าของกลุ่มหายไปซะอีกเรากำลังพูดถึงสมาชิกใหม่ของกลุ่ม at I Save Fabric for the God Clan อยู่นะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมดูที่ดันเจียนโคโนซูบะพรจากพระเจ้าสู่โลกมหัศจรรย์นี้ได้เลย ไทจูเต้าซุนเออ จาวลิงเห็นชื่อของคุกใต้ดินแห่งนี้และเมื่อรวมกับชื่อเล่นของสมาชิกในกลุ่มแล้วเขาก็นึกถึงผู้สมัครคนสำคัญทันที ถ้าเป็นเธอการอ้างว่ามีรัศมีที่ลดความฉลาดก็อาจมีประสิทธิผลจริงๆฉันเก็บผ้าไว้เพื่อเผ่าเทพฉันอควาเทพีแห่งน้ำผู้ถืออำนาจแห่งปัญญาและน้ำ เจ้าของกลุ่มคุณต้องการเข้าร่วมลัทธิแกนเทพธิดานี้หรือไม่ เพียงท่องแบบฟอร์มการสมัครต่อไปนี้เพียงครั้งเดียวและเทพธิดาจะยอมรับการเริ่มต้นของคุณ ด้านล่างดอกจันเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ่านไม่ออก บทที่เจ็ดสิบเจ็ดลองดูหน่อยสิโอเคไหม ระบบประกาศเพื่อความสามัคคีและความรักใคร่กลมเกลียวในกลุ่มนี้ไม่อนุญาตให้เผยแพร่หลักคำสอนทางศาสนาใดๆทั้งสิ้นขอความกรุณาแจ้งให้สมาชิกทุกคนทราบ หลักคำสอนทางศาสนาหมายถึงหลักคำสอนที่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่เพียงเศษเสี้ยวของการสนทนาในแต่ละวันระหว่างสมาชิกในกลุ่มเท่านั้น ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็งว้าวตามที่คาดหวังจากเทพธิดาผู้ถือไม้เท้าคุณกลายเป็นคนแรกนอกเหนือจากเจ้าของกลุ่มที่ทำให้กลุ่มตอบสนองอย่างกระตือรือร้น น่ากลัวมากรัศมีที่ลดระดับสติปัญญาได้ปนเปื้อนกลุ่มหรือไม่ ไทชูเต้าจูเฮ้เฮ้เธอไม่มีความสามารถนั้นหรอกแม้แต่กลุ่มก็คงทนไม่ไหวแล้ว อย่างไรก็ตามเราควรดูแลผู้ที่ใช้ไม้เท้าให้มากขึ้นอีกหน่อยและมีการโต้แย้งน้อยลงมิฉะนั้นเราจะได้รับผลกระทบจริงๆ ขีด ถึงมอควาจะเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับในฐานะพนักงานแต่ก็ต้องยอมรับว่าเธอเป็นคนตลกมากเธอไม่เหมือนเซียวหยางดังนั้นเจ้าหลิงจึงไม่ได้วางแผนจะทำอะไรกับเธอ บางทีการที่เธอสร้างความวุ่นวายอาจทำให้กลุ่มมีชีวิตชีวามากขึ้น ไทชูเต้าจุนอย่างไรก็ตามมอควาการเข้าร่วมลัทธิเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คนอย่างคุณเป็นคนหยิ่งยโสขี้แยขี้โวยวายทุกครั้งที่ร่ายมนต์ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมทำอะไรก็ยุ่งวุ่นวายไม่เคยใส่เสื้อผ้าชิ้นนั้นและชอบใส่เสื้อผ้าสั้นๆเหมือนเทพธิดาเออ ฉันไม่รู้จะพูดอะไร ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็งพระเจ้าของกลุ่มกลุ่มนี้ยังสร้างพิกเซลให้เธอด้วยคุณรู้ได้ยังไงว่าเธอไม่ได้สวมผ้าชิ้นนั้น ไทชูเต้าจุนไร้สาระคุณคิดว่ามีแต่โลกของคุณเท่านั้นที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสมาชิกในกลุ่มเหรอ ฉันเก็บผ้าไว้ให้ตระกูลเทพเทพธิดาองค์นี้ต้องพูดกี่ครั้งเนี่ยเข้าใจผิดแล้ว เพราะไพร่พลที่กลับชาติมาเกิดโดยพระเทวีองค์นี้ชอบแอบดูผ้าผืนนั้นอยู่เสมอพระเทวีจึงร่ายมนต์ทำให้ผ้าผืนนั้นมองไม่เห็น ไทชูเต้าจุนลองดูสิโอเคไหม สาวน้อยมังกรน้อย อาจารย์เต่าแห่งโลก ไดเหมาหวางขีด สมาชิกในกลุ่มแสดงออกด้วยการใช้จุดไข่ปลา นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังของอาควาหรือแค่เรื่องบังเอิญสมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่ก็ออนไลน์อยู่ ไทชูเต้าจุนแอดปรมาจารย์เต่าแห่งโลกลุงเก้า อาจารย์เต่าแห่งโลกอาจารย์เต่าผู้ต่ำต้อยคนนี้หลังจากที่สะสมคะแนนในโลกของเจ้าของกลุ่มอาจารย์เต่าผู้ต่ำต้อยคนนี้ก็ซื้อไอเทมบางอย่างจากร้านค้าของกลุ่มและทะลุผ่านไปยังอาจารย์เต่าฉายาของฉันจึงเปลี่ยนไป ไทชูเต้าจุนอืมต่อด้วยเรื่องอความีอะไรจะพูดอีกไหม ไม่มีเสียง เธอยังร้องไห้หนักเหมือนเดิมไหม ฉันเก็บผ้าไว้ให้ตระกูลเทพ ใครร้องไห้ เทพธิดาองค์นี้ไม่มีวันร้องไห้ เทพธิดาองค์นี้บอกท่านว่านับตั้งแต่ข้าทำให้ผ้าผืนนั้นล่องหน พวกสามัญชนที่กลับชาติมาเกิดโดยเทพธิดาองค์นี้ก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองดูผ้าผืนนั้นของเทพธิดาองค์นี้อีกต่อไป อย่างมากก็แค่เหลือบมองแค่เหลือบมองครั้งเดียวข้าฉลาดนักหรือ ไทชูเต้าจุน ลองดูหน่อยโอเคไหม สมาชิกกลุ่มหญิงทั้งหมด สมาชิกชายทั้งหมดในกลุ่มยังคงนิ่งเงียบ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เหมาะสมที่จะปรากฏตัวและแสร้งทำเป็นไม่เห็น ฉันเก็บผ้าไว้เพื่อเผ่าเทพ ตื่นตระหนก จริงเหรอ ดูคาซึมะในคุกใต้ดินสิ เขาอยากจะขโมยผ้าชิ้นหนึ่งของเทพธิดา แต่เขาทำไม่ได้ใช่ไหม เร็วๆสรรเสริญพระแม่องค์นี้ บอกเลยว่าพระเทวีองค์นี้ไม่เพียงแต่เป็นพระเทวีแห่งน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นพระเทวีแห่งปัญญาผู้ทรงอำนาจแห่งปัญญาและน้ำอีกด้วย ไทชูเต้าจูจุน แน่ใจนะว่าไม่ใช่อำนาจของผู้ถือไม้เท้า ต่อให้มีปัญญามากเพียงใดก็ยังมองในแง่ลบอยู่ดี จีจีโชคของคาซึมะแทบจะหมดแล้วเขาเลยลากคุณลงมา แล้วแม้แต่โชคที่เต็มเปี่ยมของเขาก็ยังถูกคุณทำลายจนเขาทนไม่ได้ที่คุณถือไม้เท้า แล้วจะพูดอะไรอีกล่ะ ฉันเก็บผ้าไว้ให้กับเผ่าเทพ ไร้สาระไอ้มนุษย์เวรนั่นเทพธิดาตนนี้คงไม่หลงกลหรอกนะคราวนี้ ไทชูเต้าจู พูดยากนะ ดูสิพลังรบสูงสุดของคุณน่าจะอยู่อันดับสองในกลุ่ม พลังรบน้อยกว่าฉันกับซุนหงอคงแค่นิดเดียวเอง เทพธิดาสิบสามดาวผู้สง่างามแห่งตระกูลเทพเทพธิดาแห่งน้ำแต่ความแข็งแกร่งที่เธอสามารถใช้ได้มีเพียงห้าดาวเท่านั้น แม้แต่ห้าดาวนั่นก็ยังพองลมอยู่เลย แม้แต่สาวน้อยมังกรน้อยก็ยังสู้ไม่ได้เลย กลัวจนไม่กล้าสู้แถมนางยังทำร้ายร่างกายเทพธิดาของเจ้าไม่ได้ด้วย เจ้าจึงแข็งแกร่งกว่าหลิวหัวและซือหยูซึ่งแต่เดิมเป็นแค่คนธรรมดาสามัญเท่านั้น ไม่มีเทพธิดาองค์ใดในอาณาจักรนับไม่ถ้วนที่เข้าถึงระดับของคุณ คุณคือคนแรกในกลุ่มนี้จริงๆนะ ไม่มีใครกล้าแย่งที่หนึ่งไปจากคุณหรอก เพราะยังไงคนธรรมดาก็มักจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว บทที่ เจ็ดสิบแปด บ้าเอ้ยไอ้ใหม่รีบออกมาเร็วเข้า พี เอส กลไกการอัปเดตของเฟลูมีปัญหาบางครั้งการอัปเดตไม่แสดงเลยและไม่สามารถ refresh บทใหม่ได้ดังนั้นบทที่สามนี้จึงล่าช้าไปจนถึงบ่ายสามโมง อาควาตัวนี้มันน่าสงสารจริงๆ เธอสนุกดีแต่การถือไม้เท้ามากเกินไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ จ้าวหลิงคิดในใจว่าจิตวิญญาณกลุ่มฟังก์ชันการเสริมพลังกลุ่มสามารถเพิ่มระดับสติปัญญาของอาควาได้อย่างน้อยก็ในระดับของคนปกติหรือไม่ ระบบแชทส่วนตัวอาควาไม่ใช่คนไม่ฉลาดแต่เป็นข้อจำกัดของโลกที่เข้าใจง่ายๆว่าเป็นเพียงตัวตลก เช่นในด้านพลังการต่อสู้ส่วนใหญ่เธอออกแรงได้ไม่ถึงหนึ่งดาวด้วยซ้ำ ตราบใดที่ความแข็งแกร่งสูงสุดของเธอเหนือกว่าจุดสูงสุดของโลกของเธอ ไอ คิว ของเธอจะกลับมาเป็นปกติ จ้าวหลิงพูดไม่ออกเธอรู้สึกว่ามันคงยากเกินไปสำหรับอกวาที่จะก้าวข้ามจุดสูงสุดของโลกของเธอเนื่องจากพฤติกรรมที่โง่เขลาของเธอ ฉันเก็บผ้าไว้เพื่อเผ่าเทพอาพวกคุณนี่มันเกินไปแล้ว วินาทีต่อมาอาควาก็ออฟไลน์ ผู้ดูแลระบบขยันขันแข็ง เออ เจ้าของกลุ่มคุณบังคับให้เธอออฟไลน์ ไทชูเต้าจู ไม่เป็นไรหรอก นิสัยของอาควาบ่งบอกว่าความอยากรู้อยากเห็นของเธอนั้นแรงกล้ามาก อีกไม่นานเธอก็จะกลับมาออนไลน์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เธอคงกำลังร้องไห้อยู่ใต้ผ้าห่ม เพราะยังไงเธอก็เป็นเด็กขี้แยอยู่ดี Thunder God of War ไอ้โง่นั่นเป็นความอัปยศของทุกเผ่าพันธุ์ที่มีตำแหน่งเป็นพระเจ้า นอกจากนี้เธอยังชอบใส่เสื้อผ้าที่สั้นมากๆ แต่แม้กระทั่งผ้าชิ้นนั้น เทพเจ้าคอนเหมียวเหมียว เทพธิดาของเผ่านี้ทั้งหมดเป็นคนโง่เหรอ ไทชูเต้าจุน โอ้เจ้าคอนเมียวเมียวเธอเจ้าจะไม่ไปดวลกับชาอินุเธอเหรอ กลุ่มเรานี่สามัคคีกันเกินไปแล้ว เวทีอยู่ตรงนั้นมานานแล้วแต่ไม่มีใครเปิดเลย ทำไมพวกนายไม่เปิดกันเองล่ะ เทพเจ้าคอนเหมียวเหมียว ดอกจันไอดอกจันดอกจันไอดอกจันรอก่อนเถอะจนกว่าเขาจะได้ไม้เท้าเทพแห่งการสร้างสรรค์จากโลกของเขามา ข้าทอเทพสายฟ้ารังแกหมา ไทชูเต้าจุน ถ้าฉันไม่ได้ดูรายชื่อพลังการต่อสู้ของกลุ่ม ฉันเกือบจะเชื่อคุณแล้ว ผู้ดูแลระบบขยันขันแข็ง ถ้าฉันไม่ได้ดูรายชื่อพลังการต่อสู้ของกลุ่ม ฉันเกือบจะเชื่อคุณแล้ว ลูกสาวตระกูลกู บวกหนึ่ง ปีศาจงูไปซูเจิ้น บวก ไทชูเต้าจุน เดี๋ยวก่อนไปสู้เจิ้นเจ้าตอบแทนความมีน้ำใจของพวกเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง ปีศาจงูไปซูเจิ้น ใช่แล้วท่านเจ้าของกลุ่มข้าพาเสี่ยวชิงกลับมายังภูเขาชิงเฉิงเพื่อฝึกฝนแล้ว เพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน เพราะข้ากำลังถูกวางแผนร้าย ไทชูเต้าจูซุน อืมดีเลย ถ้าอยากได้ความช่วยเหลืออะไรก็ถามในกลุ่มได้เลย งูปีศาจไปซูเจิ้น โอเค ขอบคุณเจ้าของกลุ่ม บ้านเกิดของไปซูเจิ้นอยู่ที่ภูเขาชิงเฉิงครั้งหนึ่งเธอเคยฝึกฝนวิชาบนภูเขาเอ๋อเหมย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เธอกลับมาที่ภูเขาชิงเฉิงอีกครั้ง ไทชูเต้าจุนพูดถึงผู้จัดการสุนัขด้วยฉายานี้คุณขยันทำอะไรอยู่ ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็งใครบอกว่าฉันไม่ขยันล่ะดูห้างกลุ่มสีฉันล่าเนื้อสัตว์ปีศาจมาขายเยอะแยะเลยเข้าใจไหม ไทชูเต้าจูโอเคคุณชนะแล้วหวังว่าคุณคงไม่ได้จ่ายเองนะ ผู้ดูแลระบบขยันขันแข็งชื่อเล่นกลุ่มสามารถพิสูจน์ได้ ไทชูเต้าจุนมันเพียงพิสูจน์ว่าคุณขยันหมั่นเพียรคลิปทอนอิงก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความขยันหมั่นเพียรและเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็งในช่วงกักตัวห้ามรบกวน ขณะที่เจ้าหลิงคิดว่าการสนทนาใกล้จะสิ้นสุดแล้วหนานกงจือหยานผู้ดูแลระบบก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งโดยไม่คาดคิด ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็งพูดถึงเรื่องนั้นเจ้าของกลุ่มคุณได้เปลี่ยนการตั้งค่ากลุ่มบางอย่างหรือไม่ ตั้งแต่คุณเข้าร่วมมาสมาชิกใหม่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง หากความไม่สมดุลนี้ยังคงดำเนินต่อไปกลุ่มนี้จะกลายเป็นกลุ่มที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่อย่างแท้จริง ช่วงนี้สมาชิกวงชายไม่ค่อยได้คุยกันเลยถ้ามีหนุ่มหล่อมาร่วมวงด้วยก็คงจะดี ไทชูเต้าจุนฉันจะรู้ได้ยังไง ระบบประกาศยินดีต้อนรับจางหลางหาวเคป้าสู่กลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันแห่งสวรรค์ ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็งได้รับการยืนยันเพิ่มเติมว่าเจ้าของกลุ่มสุนัขคุณเป็นลูกทางสายเลือดของกลุ่ม ไทจูเต้าซุนให้ตายเถอะผู้มาใหม่ออกมาเร็วเข้าแอดจางหลางหาวเกปา คนที่คิดว่าแมลงสาบเป็นเรื่องน่ากลัวก็คงจะเป็นผู้หญิงแน่นอน ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็งเจ้าของกลุ่มลองดูรายชื่อสมาชิกกลุ่มดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไทชูเต้าจูมันดูแปลกๆไปหน่อยใช่ไหมล่ะพลังต่อสู้ของแต่ละคนอยู่ในระดับอมตะแล้วจะกลัวแมลงสาบได้ยังไงแมลงสาบในโลกนั้นแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเขาก็เป็นผู้ชายด้วยดูเหมือนนายผู้จัดการหมาจะเป็นลูกแท้ๆของนายนะ สมาชิกกลุ่มสิบแปดดาวสิบสองดาวจางลังฮาวเคป้าชาย บทที่เจ็ดสิบเก้าฉันไม่สู้กับผู้หญิง จางหลางหาวเคอป้าห้างสรรพสินค้ากลุ่มไม่ลอกความสามารถเหรอ ไทชูเต้าจูคุณไม่ได้อ่านคำอธิบายเหรอไม่หรอกคุณเพิ่งมาใหม่ทำไมคุณถึงรีบมุ่งความสนใจไปที่กลุ่มร้านค้าและอัปโหลดความสามารถทันทีที่เข้าร่วมล่ะ จากที่คุณพูดคุณคงไม่อยากมีความสามารถใช่ไหม ขีด ขณะที่เจ้าหลิงพูดเธอก็เปิดห้างสรรพสินค้ากลุ่มและสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติทันที ห้างสรรพสินค้ากลุ่มถูกจัดหมวดหมู่แล้วและในส่วนความสามารถเหนือธรรมชาติมีความสามารถใหม่มากกว่าสิบอย่างเช่นการย้อนเวลาโทรจิตพลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุและอื่นๆคนที่อัปโหลดความสามารถเหล่านี้คือจางหลางหาวเคอป้า ผู้ดูแลระบบขยันขันแข็งว้าวมีความสามารถใหม่ๆเยอะมากในห้างเลยดูเหมือนจะใช้ได้ทั่วโลกเลยนะพวกคุณอยากได้กันไหมล่ะแอดสมาชิกทุกคน จางหลางหาวเกปาแย่จังมันไม่ใช่การกีดกัน สวัสดีทุกคนฉันชื่อกิมุเคคิยงเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไทชูเต้าจุนเป็นเจ้านี่งั้นข้าก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าถึงคิดว่าแมลงสาบน่ากลัวนัก จางหลางหาวเคอป้าเป็นไปไม่ได้ฉันเป็นเด็กผู้ชายฉันจะกลัวแมลงสาบได้อย่างไร ไทชูเต้าจูครั้งหนึ่งเจ้าเจอแมลงสาบใต้เท้าเจ้าจึง teleport ไปยังอีกดินแดนหนึ่งโดยสัญชาตญาณเจ้าจะกลัวได้มากกว่านี้อีกแค่ไหนกัน ดูเหมือนว่าเป็นเพราะความสามารถในการอ่านใจของคุณอ่านแมลงไม่ได้มันต้องเป็นสัตว์อย่างน้อยก็ตัวหนึ่งคุณมองทะลุความคิดของแมลงไม่ได้คุณเลยค่อยๆพัฒนาความกลัวแมลงขึ้นมา ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็งว้าวสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพลังพิเศษของคุณเป็นทางพันธุกรรมในเรื่องราวเสริมเรื่องหนึ่งฉันจำได้เลือนลางว่าคุณกับโคโคมิมียอดมนุษย์ตัวน้อยๆอยู่หลายคน จางหลางหาวเคอป้าเป็นไปไม่ได้ฉันจะไปอยู่กับโคโคมิหรืออะไรแบบนั้นได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ผู้ดูแลระบบขยันขันแข็งถ้าอย่างนั้นฉันจะอัปโหลดแฟนฟิกของคุณคุณดูได้ด้วยตัวเอง ว่าแต่เจ้าของกลุ่มครับคุณกิมุเคคิยงถือเป็นอมตะหรือเปล่าครับคงไม่หรอกใช่ไหมครับ ไทชูเต้าจุนคุณไม่เข้าใจการเปรียบเทียบระหว่างหมาป่าสีเทาและอควาเหรอ การจัดอันดับพลังการต่อสู้โดยรวมจะดูเฉพาะพลังการต่อสู้เท่านั้นไม่ได้ดูระดับชีวิต บางโลกก็ไร้สาระขนาดนั้นเลยเหรอไม่เห็นเหรอว่าพลังพิเศษของฉีมู่เคอซงมันไร้สาระขนาดไหน เขาและไซตามะต่างก็เป็นลูกชายคนโปรดของโลกของพวกเขาอย่างแท้จริงเพียงแต่ร่างกายของไซตามะได้รับการเสริมพลังในขณะที่ฉีมู่เคอซงมีพลังพิเศษที่แทบจะเรียกได้ว่าทรงอำนาจทุกอย่างเพราะตัวเขาเองยังไม่สามารถค้นพบพลังพิเศษของตัวเองได้มากนัก จางหลางหาวเคอป้าใช่ใช่ใช่เจ้าของกลุ่มคุณมีวิธีที่จะกำจัดพลังพิเศษของฉันได้ไหม ไทชูเต้าจูกำจัดพวกมันทำไม พอครบ ยี่สิบ คนแล้วฟังก์ชันเสริมพลังก็จะเริ่มทำงาน เปิดใช้งานแค่การควบคุมพลังพิเศษไม่ได้เหรอ ตอนนี้เหลือคนเพียงคนเดียวบางทีพวกเขาอาจจะเข้าร่วมในวินาทีหน้า สิ่งที่รบกวนคุณไม่ใช่การมีพลังพิเศษ แต่เป็นการเสียการควบคุมมันเป็นครั้งคราวต่างหาก มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นซูเปอร์แมน คุณจะอยากจะกำจัดพลังของคุณแล้วกลายเป็นคนธรรมดาจริงๆหรือเปล่า จางหลางหาวเคอป้า โอเค ฉันจะอ่านแฟนฟิกก่อนแล้วทำความรู้จักกับทุกคน อยากได้ผมแอดจางหลางหาวเคอป้า แข็งแกร่งมากเหรอ สู้ๆนะ ไทชูเต้าจู ไซตามะทำไมนายไม่สู้กับแองเจิลเหยียนล่ะ เธออยู่ระดับเดียวกับนายเลยไม่ใช่เหรอ ฉันต้องการผม ฉันไม่สู้กับผู้หญิง ไทชูเต้าจุน แล้วตอนที่ฉันเข้าร่วมกลุ่มครั้งแรก คุณอยากจะสู้กับฉันเหรอ ไม่นะ ฉันหมายถึงคุณไม่กล้าพอที่จะท้าทายคนอื่นทั้งๆที่คุณไม่รู้อะไรเลยเหรอ ทำไมตอนนี้เลเวลเริ่มเคลียร์แล้ว คุณถึงไม่หาเรื่องทะเลาะทันทีล่ะ ในความเป็นจริงจ่าวหลิงสัมผัสใบหน้าที่อ่อนโยนและอ่อนโยนของเธออย่างเคอะเขิน พร้อมกับคิดในใจว่าทำไมฉันถึงได้เข้าข้างผู้หญิงได้ง่ายๆแบบนี้นะ บ้าเอ้ยลุงคนนี้ไม่ชอบผู้ชายชัดๆแล้วผู้หญิงยังดูน่ามองกว่าอีก เทพเจ้าสายฟ้าแห่งสงคราม ข้าไม่ได้อยู่ในเนบิวลาเทวทูตจึงไม่สามารถติดต่อระบบเทียนเหรินได้ หากพลังประมวลผลของข้าไม่เพียงพอ พลังต่อสู้ของข้าจะลดลง ท้ายที่สุดแล้วฉันเป็นเทพเจ้าแห่งเทคโนโลยีและฉันยังต้องการทรัพยากรภายนอกด้วย ครั้งสุดท้ายในโลกของเจ้าของกลุ่มฉันรู้สึกว่าพลังเต็มที่ฉันสามารถใช้ประโยชน์ได้นั้นมีเพียงประมาณเจ็ดดาวเท่านั้น ไทจูดาโอซุน เอาล่ะ แองเจิลยานคุณอยากลองพลังพิเศษของกิมุเคคิโยไหม ฉันเคยบอกไปแล้วว่าเทคโนโลยีนั้นพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป แม้ว่าผู้ที่พึ่งพาตนเองยกเว้นประเภทกายภาพล้วนๆเช่นไซตามะบางครั้งมีพลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกฎแห่งสวรรค์และโลก แต่ก็ยังดีกว่าการพึ่งพาวัตถุภายนอกมาก บทที่ แปดสิบ ฉันไม่รังแกเด็กช่องว่างมันใหญ่เกินไป พี เอส เว้นแต่จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันใดๆเราจะพร้อมให้บริการในวันพุธหน้า หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนนะคะ การสมัครสมาชิก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ สอง สัปดาห์แรกนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นช่วงแนะนำเนื้อหา และในช่วงเวลานั้น ผู้เขียนจะอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ทุกคนจะได้มีข้อมูลอ่านมากมายไม่ต้องบันทึกเก็บไว้ ขีด สาววรรณกรรม ฉันอยากได้พลังพิเศษ แต่ฉันไม่มีเงินซื้อแม้แต่ของที่คนนิยมชมชอบน้อยที่สุดก็ยังซื้อไม่ได้ The Girl Who Is No Longer Chunibyo ฉันก็เหมือนกัน ซอมบี้ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์ ฉันซื้อหนังสือทำนายดวงจิตมาและสามารถใช้ได้ มีประโยชน์มากตอนแรกฉันคิดว่าจะใช้ไม่ได้ ไทชูเต้าจุน ถูกต้องแล้ว โดยทั่วไปแล้วพลังพิเศษสามารถใช้ได้ในทุกโลก เนื่องจากแก่นแท้ของพลังพิเศษคือจิตวิญญาณของผู้ที่ระดมพลังธาตุต่างๆ อย่างน้อยที่สุดในโลกส่วนใหญ่ก็มีองค์ประกอบพื้นฐานอยู่ เพียงแต่ว่าผู้คนในโลกนั้นจะใช้องค์ประกอบเหล่านั้นอย่างไรเท่านั้น ในส่วนของจิตวิญญาณของแต่ละคนสิ่งมีชีวิตทุกตัวก็มีเพียงแต่ว่ามันจะแข็งแกร่งหรือไม่เท่านั้น ฉะนั้นหากยศไม่สูงพลังพิเศษก็คงไม่แข็งแกร่งเพราะจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ นอกจากนี้เซี่ยเหล่าเฟยและหลิววาฉันคิดว่าพวกคุณสองคนคงท้อแท้เกินกว่าจะออกมา สาววรรณกรรมเป็นไปได้ยังไงคะ ฉันได้แรงบันดาลใจมากมายจากกลุ่มและกำลังเตรียมตัวเขียนนิยายเรื่องใหม่อยู่ค่ะ สาวน้อยผู้ไม่ใช่ชูนิเบียวอีกต่อไป ฉันกับยูตะโทกาชิเลิกกันแล้วพูดให้ถูกคือหลังจากที่ฉันไม่ใช่ชูนิเบียวแล้ว ฉันก็ยกเลิกสัญญาความสัมพันธ์แบบชูนิเบียวของเรา แล้วเขาก็ก่อเรื่องวุ่นวายส่วนฉันก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิง ไทชูเต้าจุน เออ อย่าแสดงความรักของคุณออกมานะ ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็ง เจ้าของกลุ่มคุณเรียกสิ่งนี้ว่าการแสดงความรักหรือเปล่า ไทชูเต้าจู แน่นอนสิ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆโตเร็วบางคนอายุประมาณแปดขวบสูงเกือบเท่าฉันเลยจะให้ฉันไปเดทกับใครล่ะ หงุดหงิด ผู้ดูแลที่ขยันขันแข็ง เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของกลุ่มเองก็เต็มใจ เหมือนกับนาจาที่โตไม่ได้เลย ไทชูเต้าจุน ยอมแล้ว โตไม่ได้หรอกต่อให้กินขนมกับเนื้อเยอะแค่ไหน น้ำหนักก็ไม่ขึ้น เพราะแม้แต่พลังเสริมที่เจ้าของกลุ่มใช้ก่อนกำหนดก็ช่วยไม่ได้ ผู้ดูแลระบบที่ขยันขันแข็ง จูจูฉันคิดว่าเจ้าของกลุ่มกำลังอวดเก่งอยู่นะ พวกคุณคิดยังไงกันบ้างครับแอดสมาชิกทุกท่าน สมาชิกหญิง อิจฉา สมาชิกชาย ไทชูเต้าจุน หายหัวไปซะหายหัวไปเถอะเราออกนอกเรื่องแล้วว่าแต่ไซตามะชิมุเคอร์ทรงยังอยู่ไหม อยากไปสนามประลองและอวยพรสนามประลองของกลุ่มเราไหม สาววรรณกรรม สู้ๆ ไทชูเต้าจู ตอนฉันเข้ากลุ่มใหม่ๆ คุณก็พูดแบบเดียวกันนี้เลยแล้ว ทำไมตอนอยู่ในโลกของฉันถึงไม่พยายามกำจัดผีให้หมด พลังวิเศษที่แย่ที่สุดถึงได้ไม่มีปัญญาซื้อหามาได้ล่ะ โอ้ คุณไม่ได้วางแผนที่จะซื้อไซโคเมทรีด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่คุณซึ่งเป็นนักเขียนโดจินชิควรซื้อ สาววรรณกรรม ตั้งแต่ฉันเข้าร่วมกลุ่มการเขียนนิยายก็กลายเป็นงานอดิเรกไปแล้ว แต้มเยอะขนาดนี้ฉันจะซื้อความสามารถนั้นไปทำอะไรได้ล่ะ ฉันโง่เหรอ ไทชูเต้าจุน จริงอยู่เมื่อคุณซึมซับวัฒนธรรมฟุโจชิอย่างลึกซึ้ง คุณจะกลายเป็นคนเก็บตัวโดยธรรมชาติ แต่คุณจะไม่โง่หรอก ความโง่เป็นสัญชาตญาณ อยากมีผม มาสู้กัน แอดจางหลางห่าวเกปา จางหลางห่าวเคอป้า ในฐานะนักเรียนมัธยมปลายปีสองผมไม่สู้ผมเป็นเด็กดี ไทชูเต้าจุน ฉีมู่เคอสยงคุณเคยอยู่ชั้นมัธยมปลายปีที่สองกี่ครั้งแล้ว จางหลางห่าวเกปา ไอวันแฮอาทำไมไม่มีใครยอมสู้บ้างเลย ไทชูเต้าจุน เจ้าสู้กับซุนหงอคงได้เขาสู้กับเจ้าได้แน่นอน กีเชียนแดเชง ฉันไม่รังแกเด็กช่องว่างมันใหญ่เกินไป ไทชูเต้าจู เอาล่ะ ฉันเริ่มคิดถึงเสี่ยวหยางแล้วด้วยพฤติกรรมงี่เง่าของเขาพอ level up เขาคงหาเรื่องทะเลาะกับสมาชิกในกลุ่มแน่ๆ ลูกสาวตระกูลกู เจ้าของกลุ่มหญ้าหลุมศพของเขาสูงใหญ่มากแล้ว ฉันกำลังเจอราชินีเมดูซ่าแล้วเกือบสี่ปีผ่านไปแล้วสำหรับฝั่งเรา ดับเบิลยู ที อาร์ Lab ฉันกลืนระบบแล้วเข้ากลุ่มแชท ซี เอช เศษยี่สิบเก้าส่วนหกพันยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบเก้าบทที่ยี่สิบเก้าโมเดล เอ ไอ Gemini ลบสองจุดห้า แฟลตไทชูเต้าจุน เจ้าจะได้รับเปลวเพลิงแกนดอกบัวเขียวใช่ไหม ลูกสาวตระกูลกู อืม ไทชูเต้าจู ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยสังเกตเลย แต่ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นเต่าห่วงห้าดาวแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าเป็นสี่ดาว ลูกสาวตระกูลกู อืม ไทชูเต้าจูซุน ระวังตัวด้วยนะถ้าเกิดอะไรขึ้น รีบโทรเรียกคนมาช่วยทันที ลูกสาวตระกูลกู โอเค ไทชูเต้าจุน พูดถึงเรื่องนั้นหลิวหัวกับอีกคน พวกเขาน่าจะเป็นคู่แรกที่ผมเลิกกันโดยไม่ตั้งใจ ก่อนหน้านี้ผมเป็นแม่สื่อมาตลอด กวงเทียนโหยเธอทั้งสองอยู่ที่นี่ เล่าเรื่องอาซิลกับเจิ้งกู่ของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ ซอมบี้ผู้ไม่ดื่มเลือดมนุษย์ เจ้าของกลุ่มฉันไม่กล้าหรอก แกจะพูดแค่ว่าฉันกำลังแสดงความรัก ไทชูเต้าจู งั้นก็พูดให้ง่ายเข้าไว้ ถ้าเป็นเรื่องยาวก็พูดให้สั้นลงสิ คุณอายุเกือบร้อยปีแล้วไม่เข้าใจเหรอ